ผมชอบมากเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่สนุกครับผมแล้วก็ได้ความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นเหมือนกับภาพยนตร์ผสมกับการ์ตูนซึ่งมันเป็นการ์ตูนจากจินตนาการของตัวพระเอกแล้วเรารู้สึกว่าเออพระเอกมันมีมุมที่เป็น loser มันแบบว่ามันเป็นมุมที่เด็กที่ ชอบผู้หญิงคนนึงมันเหมือนเราในตอน เรียนมปลายอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราชอบผู้หญิงคนนึงนะแล้วเราก็แบบว่าเออไปเจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมันมีความสนุกของ ช่วงชีวิตมปลายอยู่เวลาไปดูมันมีมุกเล็กมุกน้อยในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆแบบ เราเข้าใจนะเวลาเราเรียกชื่อเพื่อนอะสมมติมีมีชื่อซ้ำกันหลายคนอะมันก็จะมีแบบว่าเออสมมติตั้มตั้มตั้มปุตั้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ฉีกแนวดีชื่นชอบมากๆครับผมไม่มีฐานันดรฐานันดรผมต่ำมากคือแบบ คือเป็นเด็กอ้วนๆดำๆคนนึงไม่ได้ไม่ได้มีใครรู้จักไม่ได้มีแบบว่าเป็นที่พูดถึงมากขนาดนั้นแต่ว่าเรียนไปเรียนมาเริ่มช่วงมปลายฐานฐานันดรเริ่มอัพเป็นนักร้องโรงเรียนรู้จักในฐานะนักร้องโรงเรียนครับผมก็เอ่อเป็นนักร้องไปร้องออกงานอะไรเงี้ยคนก็เริ่มมีความรู้จักก็เรียกว่าอ๋อตั้มวงโอเวอร์โทนแต่ก่อนมีวงครับผมก็สำหรับเมย์ไหนไฟแรงเฟร่อนะครับผมก็เป็นภาพยนตร์ที่หนึ่งเลยเราไปดูแล้วเราจะสนุกสนานเพลิดเพลินเวลาเราเครียดมาจากงานเนี้ยผู้ใหญ่ก็ไปดูได้ดูแล้วก็คุณก็จะคลายความเครียดออกไปและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเด็กๆที่ดูนะก็จะจะรู้ว่าเออมันมันตรงกับชีวิตเราผู้ใหญ่ผมเชื่อว่าก็ต้องผ่านช่วงวัยนั้นมาช่วงในการแอบชอบผู้หญิงคนนึงช่วงในอยู่ในโรงเรียนมันสนุกสนานแค่ไหนอันนี้มันย้อนบรรยากาศกลับไปแล้วมันทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็สนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ